สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวระติมา ทานุมา เป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 4 หลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยมหิดล วิทยาเขตอำนาจเจริญค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาประเมินพัฒนาการเด็ก 0-5 ปีค่ะ ซึ่งเคสตัวอย่างนะคะ เราก็จะได้น้องแบงค์นะคะ อายุ 1 ปีค่ะ เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ สวัสดีคุณแม่นะคะ แล้วก็น้องแบงแบงนะคะ วันนี้หนูขออนุญาตประเมินพัฒนาการน้องแบงค์นะคะคุณแม่ ข้อแรกนะคะ หนูจะให้น้องแบงค์ยืน 2 วินาทีโดยที่ พยุงนะคะ โดยจะใช้มือพยุง แล้วก็ปล่อยนะคะ 2 วินาทีค่ะ ขออนุญาตนะคะ โอเคค่ะ เก่งมากเลยนะคะ แล้วก็น้องแบงค์นะคะ สามารถยืนได้เอง 2 วินาทีโดยที่ ไม่พยุงนะคะ ถือว่าผ่านเกณฑ์ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการให้น้องแบงค์แบงค์ จีบนิ้วมือนะคะ แล้วก็หยิบสิ่งของค่ะ เราจะให้น้องแบงค์หยิบสิ่งของ1ใน3ครั้งนะคะ น้องแบงค์หยิบสิ่งของค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ น้องแบงค์สามารถหยิบสิ่งของ ได้2ครั้งนะคะ จาก3ครั้งค่ะ ถือว่าผ่านเกณฑ์ค่ะ ต่อไปจะเป็นการให้เด็กโบกมือแล้วก็ ปรบมือนะคะ โดย ให้เราสบตาเด็กนะคะ แล้วก็บอกเด็กทำตามค่ะ โดยห้ามใช้ท่าทาง บอกเด็กนะคะ น้องแบงค์แบงค์คะ โบกมือค่ะ ต่อไปพี่จะสั่งให้น้องแบงค์แบงค์ปรบมือนะคะ ปรบมือค่ะ ค่ะ น้องแบงค์แบงค์นะคะ สามารถโบกมือแล้วก็ปรบมือโดยไม่ใช้ท่าทางประกอบเป็นตัวอย่างให้น้องแบงค์แบงค์นะคะ ต่อไปเราก็จะถามผู้ปกครองนะคะว่าเด็กมีความต้องการโดยใช้ท่าทางในการเรียกผู้ปกครองหรือเรียกความสนใจจากผู้ปกครองอย่างไรนะคะ คุณแม่คะ น้องแบงค์ เวลาน้องแบงค์ต้องการอะไรน้องแบงค์จะเรียกคุณแม่ว่าอะไรคะ เรียกว่าแม่ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ถือว่าน้องแบงค์นะคะ มีพัฒนาการที่สมวัยแล้วก็ ผ่านเกณฑ์ในข้อนี้ด้วยค่ะ ต่อไปนะคะแบบทดสอบข้อสุดท้ายนะคะเราจะมีอุปกรณ์นะคะ แก้วน้ำนะคะแปรงสีฟันแล้วก็ หวีนะคะแล้วก็ช้อนค่ะเพื่อให้เด็ก เล่นหาประโยชน์นะคะจากสิ่งของที่เราวางไว้ตรงหน้าเด็กนะคะเราจะให้น้องแบงแบงนะคะเล่นนะคะแล้วก็สังเกตว่าน้องแบงแบงสามารถใช้ประโยชน์จากสิ่งของทั้ง4ชิ้นได้หรือเปล่าคะ น้องแบงแบงคะอันนี้อะไรคะ แก้วน้ำใช่ไหมคะ ค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็นแปรงนะคะแปรงใช้ทำอะไรคะ ค่ะ ต่อไปนะคะนี่หวีนะคะหวีใช้ทำอะไรคะ โอเคค่ะ อันชิ้นสุดท้ายนะคะจะเป็นช้อนนะคะให้น้องแบงแบง ทำนะคะ โอเคค่ะ ผลการประเมินนะคะน้องแบงแบงสามารถใช้ประโยชน์จากของทั้ง4ชิ้นได้นะคะแล้วก็ รู้จักประโยชน์นะคะแล้วก็สุดท้ายแล้วคือผ่านเกณฑ์การประเมินทั้ง5ข้อค่ะแล้วก็สุดท้ายขอกล่าวขอบพระคุณคุณแม่ผู้ปกครองนะคะแล้วก็น้องแบงแบงนะคะที่ให้ความร่วมมือนะคะในการประเมินพัฒนาการเด็กแล้วก็ส่งเสริมพัฒนาการเด็กในวัย 0-5 ปีค่ะขอบคุณค่ะ